ชาวบ้านแห่กราบไหว้ไอ้ไข่วัดสนามมิตรโคราช ชาวบ้านแห่กราบไหว้ไอ้ไข่วัดสนามมิตรโคราชขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก หลังจากมีคนขอโชคลาภถูกรางวัลกันหลายงวดติด บรรยากาศที่วัดสนามมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาก่อนวันหวยออก สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 64 ปรากฏว่ามีคนชาวบ้านนักเสี่ยงโชคจำนวนมากได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภรวมทั้งแก้บนไอ้ไข่วัดสนามมิตรกันอย่างคึกคักทำให้ตลอดทั้งวัน ภายในวัดสนามมิตร มีคนมาขอพรจากไอ้ไข่ อย่างไม่ขาดสายขณะที่ผู้โชคดีที่มาขอพรสมหวังได้นำสิ่งของแก้บนเช่น ประทัด ชุดทหารของเล่น รูปปั้นไก่ น้ำแดงและของแก้บนอีกหลายอย่าง มาแก้บนกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน ขณะที่ผู้โชคดีรายใหญ่ที่ได้รับโชคถูกรางวัลรับทรัพย์จำนวนมาก รวมทั้งผู้ที่ขอพรให้กิจการรุ่งเรืองที่เดินทางมาแก้บนตามที่บนบาน ขอหวยพากันจุดธูปขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่ทำให้บรรยากาศภายในวัดสมานมิตรก่อนวันหวยออกมีคนมากราบไหว้ขอโชคกับไอ้ไข่เป็นจำนวนมาก บางคนที่ถูกหวยได้นำทองคำมาแก้บนกับไอ้ไข่ก็มี ซึ่งวัดสมานมิตรแห่งนี้มีศาลาไม้ให้นั่งพักชมบรรยากาศ ธรรมชาติ มีบ่อปลาให้อาหารทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองโคราช ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก